ครับ วันนี้การประชุมคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจมีเรื่องน่าสนใจตรงที่ว่าจะดึงดูดให้ชาวต่างชาติเข้ามาพำนักพักอาศัยในไทยเป็นเวลานานๆจะได้กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและดึงดูดเพื่อให้ชาวต่างชาติที่มีศักยภาพสูงเนี่ยนะครับจะเน้นเจาะ สี่ กลุ่มเป้าหมายด้วยกันครับโดยหนึ่งกลุ่มประชากรโลกที่มีความมั่งคั่งสูงหรือว่ามีความร่ำรวยนั่นเองครับสองเป็นกลุ่มผู้เกษียณอายุจากต่างประเทศสามกลุ่มที่ต้องการทำงานจากประเทศไทยให้กับนายจ้างที่อยู่ในต่างประเทศนะครับและสุดท้ายเป็นกลุ่มที่มีทักษะเชี่ยวชาญพิเศษโดยจะดึงดูดโดยการให้สิทธิประโยชน์คือถ้าคนในสี่กลุ่มนี้เข้ามานี่นะฮะวีซ่าพำนักระยะยาวให้ไปเลยสิบปีนะครับพ่วงสิทธิพิเศษอนุญาตทำงานอัตโนมัติสิทธิครอบครองอสังหาริมทรัพย์ระยะยาวก็ให้ด้วยนะครับกลุ่มผู้มีทักษะเชี่ยวชาญพิเศษก็มีสิทธิ์เลือกเสียภาษีอัตราก้าวหน้าหรือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คงที่เหมือนในพื้นที่ อี อี ซี โดยมีเป้าหมายดึงดูดผู้ที่จะมาพักในประเทศไทยระยะยาว หนึ่ง ล้านคนนะครับและเชื่อว่าจะมีเงินใช้จ่ายในประเทศประมาณ หนึ่ง ล้านล้านบาทต่อปีครับขณะที่นายสิทธิโชคนพชินบุตรรองประธานองค์กรกลุ่มธุรกิจโทรคมนาคมและ ไอ ที ไทยซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์บอกว่าจากการสำรวจตลาดสมาร์ทโฟนในไทยช่วงต้นปี หกสี่นี่นะครับตลาดก็ทรงๆนะฮะแต่ในกลุ่มพรีเมียมกลับโตสวนตลาดครับโดยมีอัตราการเติบโตเชิงมูลค่าเพิ่มขึ้นถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สะท้อนว่าผู้บริโภคชาวไทยยังมีกำลังซื้อสินค้าแบบประเภทพรีเมียมหากมีนวัตกรรมที่ตรงกับความต้องการนะครับเช่นสมาร์ทโฟนหน้าจอพับได้คาดว่าจะเพิ่มขึ้นถึง สาม เท่าภายในสิ้นปีนี้และคาดว่าในไตรมาสที่สี่สมาร์ทโฟนในไทยนั้นจะเริ่มฟื้นตัวนะครับ